สวัสดีครับ ผมนายรุจิภาสทัพภพนะครับผมชื่อเล่นฟองครับ ส่วนคนนี้นางสาวนิพาพรธนเดชวัฒนาศรีนะครับผมชื่อเล่นนุกกี้ครับ คนนี้นะครับนายพัชรพลพุ่มสกุลนะครับป้อมครับผมพวกเรานะครับคือทีม INNO four Me ครับผมมาจากมหาวิทยาลัยบูรพาครับ งานของพวกเรานะครับผมก็คือ Face Detection นะครับผมเป็นระบบที่ใช้ในการตรวจพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับผมโดยที่อุปกรณ์ของเรานะครับจะมีตัวกล้องนะครับผมติดไว้ที่ตัวคอนโซลหน้ารถนะครับ เมื่อกล้อง detect หน้าคนได้นะครับว่าคนนี้มีอาการง่วงนอนหรือว่าเมาแอลกอฮอล์นะครับจะไปที่ระบบประมวลผลครับ แล้วก็ระบบประมวลผลเนี่ยจะแจ้งเตือนมาที่จอ แอล ซี ดี ที่ติดตรงคอนโซลหน้ารถอีกทีหนึ่งครับผมงานของพวกเราก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ